สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันอีกครั้งใน CPW Classroom และในคลิปนี้จะได้พบกับคุณครูยุพาพรในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับคลิปนี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ทีนี้มาดูเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 มีอะไรบ้างนะคะมาดูค่ะเรื่องแรกที่นักเรียนจะต้องเรียน เกี่ยวกับการอ่านและการเขียนตัวเลขอินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 และ 0 ต่อไปเรื่องที่ 2 นะคะ หลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก เรื่องที่ 3 การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย ส่วนเรื่องที่ 4 การเปรียบเทียบจำนวนนับ และเรื่องที่ 5 การเรียงลำดับจำนวนนับ เรื่องที่ 6 แบบรูปของจำนวนนับ ทีนี้มาดูตัวชี้วัดนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 มีอยู่ 3 ตัวชี้วัด มีอะไรบ้าง ตัวชี้วัดตัวที่ 1 นักเรียนจะต้องอ่านและเขียนตัวเลขอินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 และ 0 ได้ ต่อไปตัวชี้วัดตัวที่ 2 นักเรียนจะต้องเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 จากสถานการณ์ต่างๆได้ ตัวชี้วัดตัวที่ 3 นักเรียนจะต้องระบุจำนวนที่หายไปในแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันได้ เมื่อนักเรียนทราบตัวชี้วัดแล้วนะคะ ทีนี้มาดูนักเรียนแบบฝึกหัดกันเลยค่ะให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 8 ค่ะนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 1 นะคะ การเขียนตัวเลขอินดูอารบิกและตัวเลขไทย และตัวหนังสือจากรูปที่แสดงในแต่ละข้อมาดูตัวอย่างก่อนเลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ตัวอย่างจะเห็นได้ว่ามีแผ่นตารางร้อยตารางหน่วย ตาราง10 ตารางร้อย และตาราง 1,000 นะคะนักเรียนมาดูค่ะ ก็บอกว่าให้เขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ ในแผ่นตารางหน่วย นักเรียนจะเห็นได้ว่ามี 3 หน่วย แผ่นตาราง 10 มี 1 10 แผ่นตารางร้อย มี 2 แผ่นก็คือ 200 ในแผ่นตารางพัน มีอยู่ 1 ปึก ซึ่งเท่ากับ 1,000 เพราะฉะนั้นนำมาเขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิกก็จะได้เท่ากับ 1,200 เขียนเป็นตัวเลขไทยก็เป็น 1,213 เขียนเป็นตัวหนังสือ 1,213 ทีนี้เรามาเริ่มดูแบบฝึกหัดข้อที่ 1 เลยค่ะ เวลานักเรียนดูแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ เรามาเริ่มเลยค่ะ ในแผ่นตารางหน่วยจะเห็นได้ว่ามีกี่หน่วยคะ เราต้องนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 หน่วยนะคะเขียนไว้ก่อนมี 9 หน่วยต่อไปเรามาดูแผ่นตาราง 10 ค่ะ แผ่นตาราง 10 มี 1 10 2 10 3 10 4 10 มีทั้งหมด 40 นะคะ แผ่นตาราง 10 มี 40 ต่อไปแผ่นตารางร้อยมีไหมไม่มี ต่อไปถ้าละแผ่นตาราง 1,000 มีเท่ากับ 1,000 2,000 3,000 มี 3,000 นำมาเขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิกนะคะ ในหลักพันมี 3,000 ในหลักร้อยมีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใส่ 0 ยึดหลักร้อยเอาไว้ ต่อไปในหลัก 10 มี 40 ในหลักหน่วยมี 9 หน่วย นี่คือการเขียนตัวเลขอินดูอารบิกเกิน 3 หลักใส่เครื่องหมายจุลภาคค่ะ ต่อไปนำมาเขียนเป็นเลขไทย 3,000 ในหลักร้อยไม่มีใส่ 0 40 9 นะคะ เขียนเป็นเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เวลาเขียนเป็นตัวหนังสือหลักใดไม่อ่านไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ เขียนได้ 3,049 3,049 3,049 โอเคค่ะ ข้อที่ 1 ผ่านไปแล้วนะคะทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะเวลานับนักเรียนดูนะคะ ในหลักหน่วยมีอยู่ 4 1 2 3 4 มี 4 หน่วย ในหลัก 10 มี1 10 2 10มี4หน่วย ในหลัก10มี2 10ก็คือ20นั่นเอง ต่อไป แผ่นตารางร้อยมี100ต่อไปนะคะ ตาราง 1,000 ช่อง 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 มี 5,000 ทีนี้นำมาเขียนเป็นเลขอาราบิกนะคะ มี 5,000 หลักร้อยมี 100หลัก10มี 20 ก็คือเลข2นั่นเอง ต่อไป หลักหน่วย 4 หน่วย ก็จะเขียนได้ดังนี้ ต่อไปนำมาเขียนเป็นเลขไทยค่ะ 5,124 เขียนเป็นเลขไทยนะคะ เกิน3หลักใส่เครื่องหมายจุลภาคค่ะ ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือ 5,000 5,124 ในขณะที่นักเรียนเขียนนักเรียนต้องอ่านไปด้วยนะคะ ถูกต้องข้อที่2แล้วค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่3ข้อที่3เนี่ยเขาให้หลักลูกคิดมานะคะ ในหลักลูกคิดเห็นได้ว่ามีทั้งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าในแต่ละหลักนั้นมีลูกคิดอยู่เท่าใดนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย หลักหน่วยนักเรียนต้องนับค่ะว่ามีเท่าไหร่ มี1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วย5หน่วย6หน่วยนะคะ ต่อไป มาดูในหลักสิบ ในหลักสิบมี1 2 3 4มี40ในหลักร้อย ในหลักร้อยมี1 2 3ก็คือ300นั่นเอง300ต่อไปในหลักพัน มี1 2 3 4 5ก็คือ 5,000 โอเคนะคะ นำมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกก็คือ 5,346 เขียนเป็นตัวเลขไทย 5,346 และนำมาเขียนเป็นตัวหนังสือ 5,346 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน โอเคผ่านไปแล้ว ข้อที่3ต่อไปเป็นข้อที่4ค่ะ ข้อที่4นะคะ มาดูซิมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยและหลักพัน ในหลักหน่วยมีอยู่เท่าไหร่คะ นักเรียนนับ1 2 3 4 5 มีอยู่5หน่วย ต่อไปในหลักสิบ มี1 10 2 10ก็คือ20นั่นเอง ในหลักร้อย มีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6มี600ต่อไปในหลักพัน ในหลักพันมีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8มี 8,000 นะคะ 8,000 ค่ะต่อไปนำมาเขียนเป็น ตัวเลขอินดูอาราบิกก็ได้เท่ากับ 8,625 ต่อไปนำมาเขียนเป็นเลขไทยค่ะ 8,625 เดี๋ยวนะคะต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ 8,000 8,025 นักเรียนจะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ โอเค ผ่านแบบฝึกหัดในหน้าที่8ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูในแบบฝึกหัดหน้าที่9เลยค่ะหน้าที่9นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่9ในหน้าที่9นี้คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกและ เขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดนะคะ มาดู ในทีละข้อเลยค่ะ ข้อที่1ก็บอกว่า435เขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้435นักเรียนว่าถูกไหมคะ โอเคข้อนี้ให้เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกถูกต้องค่ะใส่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ หน้าข้อ ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่2 1,204 ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยได้ 1,200 แต่ในนี้มันเป็น40นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกไหมคะนักเรียนไม่ถูกที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้ 1,204 แสดงว่าหลัก10ไม่มีต้องเป็น0นะคะใส่0ยึดหลักเอาไว้4ต้องอยู่ในหลักหน่วยค่ะ ที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้ ไม่ใช่เขียนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่2จึงผิดนะคะข้อที่3ก็บอกว่า3 1,200 เขียนเป็นตัวหนังสือ 3,200 ถูกต้องค่ะ เพราะหลักใดเป็น 0 เราไม่ต้องอ่านนะคะ และก็ไม่ต้องเขียนถูกต้องข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4ข้อที่ 4 นะคะ 9,406 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ 9,606 นักเรียนว่าถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ผิดค่ะ เพราะว่าเขียนเป็นตัวหนังสือ 9,000 อันนี้จะ 606 ผิดนะคะ ต้องเป็น 406 ตรงนี้ผิดค่ะ ต้องเป็น 406 406 ที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 3,108 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ 3,100 ตรงนี้เป็น 80 นักเรียนว่าถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ผิดอีกแล้วนะคะ มาผิดตรงหลังสุดนะคะ ผิด ข้อนี้ถ้าจะให้เขียนเป็นตัวหนังสือต้องเป็น 3,100 แล้วก็ 8 ไม่มีคำว่า 10 ตรงนี้ตัดออกไปค่ะ 3,108 ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อไป ข้อที่ 6 6,075 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ 6,075 ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 6 ถูกต้องนะคะ อ่านอย่างไรเขียนอย่างนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 9,200 เขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิก อันนี้ที่เขาเขียนมาเป็น 9,200 ผิดนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ 9,200 9 อยู่ในหลักพัน 2 อยู่ในหลักร้อย หลักสิบไม่มี หลักหน่วย นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 3 เลยนะคะ คำสั่งเขาบอกว่ายังไงลูก เอาอ่านไปเลยพร้อมๆกันเลยนะคะคุณครู เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มาดูข้อที่ 1 ค่ะ 7,080 เขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิกได้อย่างไร เป็นตัวเลขอินดูอารบิกนะคะ 7,000 เลข 7 อยู่ในหลักพันค่ะ 80 ก็แสดงว่าหลักร้อยเป็น 0 หลักสิบก็คือเลข 8 หลักหน่วยคือเลข 0 ค่ะ 7,080 เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกได้ดังนี้ โอเคผ่านนะคะ ต่อไปดูข้อที่ 2 ค่ะ 652 เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ ทีนี้ให้เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ 652 เขียนได้ดังนี้ 600 เลข 6 อยู่ในหลักร้อย เลข 5 อยู่ในหลักสิบ เลข 2 อยู่ในหลักหน่วย 652 นะคะ โอเค ผ่านแล้ว ต่อไปดูข้อที่ 3 บ้าง ข้อที่ 3 ให้มาเป็นจำนวนนะคะ เป็นเลขไทย 6,721 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ อันนี้ค่อยเขียนมาเป็นตัวหนังสือนะคะ 6,721 เขียนเป็นตัวหนังสือ 6,000 เขียนไปด้วยอ่านออกเสียงไปด้วยนะลูก ป้องกันไม่ให้เขียนผิด 6,700 เขียนตามไปด้วยเลยลูก 721 21 1 อยู่ในหลักหน่วย อ่านว่าเอ็ดนะคะ ผ่านไปแล้วข้อที่ 3 ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ 4 ให้มาเป็นจำนวนที่เป็นเลขอาราบิก ให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ 5,084 เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ 5,084 อ่านอย่างไรเขียนอย่างนั้นนะคะ 84 ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 แล้วนะคะ ให้มาเป็นตัวหนังสือค่ะ 9,801 เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ 9,801 9 อยู่ในหลักพัน 8 อยู่ในหลักร้อย เอ็ดแสดงว่าหลักสิบไม่มีใส่ 0 แทนค่าประจำหลักเอาไว้ เอ็ดก็คือเลข 1 นั่นเองในหลักหน่วยนะคะ 9,801 เกิน 3 หลักอย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ โอเคผ่านไปแล้วค่ะ 5 ข้อสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ต่อไปดูแบบฝึกหัดที่ 4 เลยลูก แบบฝึกหัดที่ 4 มาดูคำสั่งว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าให้นักเรียนนั้นนำตัวอักษรหน้าคำตอบ ใส่ลงในช่องว่าง หน้าข้อให้ถูกต้อง ตัวอักษรหน้าคำตอบอยู่ตรงไหนคะ ตัวอักษรก็คือพยัญชนะในภาษาไทยตรงนี้นี่เองค่ะนะคะ ลองมาดูนะคะว่า ใส่ให้ตรงกับคำถาม ข้อที่1มาดูข้อที่1เลยค่ะ ข้อที่1เขาให้มาเขียนเป็นตัวหนังสือมานะคะจำนวนแรกก็คือ 5,090 นักเรียนก็มาหาสิคะลูก หา 5,090 คือจำนวนที่อยู่ตรงไหนคะ ตรงกับพยัญชนะ เจอแล้วค่ะ ก็คือ งองูค่ะ 5,090 นำงองูไปเขียนไว้ข้างหน้าข้อที่1เลยนะคะ โอเค เป็นงองูนะคะ 5,090 ต่อไปดูข้อที่2ลูก ข้อที่2 4,251 มาดูซิ 4,251 อยู่ตรงไหน 4,257 อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ 4,257 เจอคำตอบแล้วค่ะ ตรงกับฉอค่ะ นำพยัญชนะฉอฉิ่งไปใส่เลยหน้าข้อที่2นะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไปดูข้อที่3ค่ะ 9,078 9,078 อยู่ตรงไหนคะดูซิ 9,078 เจอแล้วค่ะ ตรงกับจอจานนะคะ 9,078 นำพยัญชนะจอจานไปใส่เลยค่ะ 9,078 นะคะ ต่อไปข้อที่4 1,509 1,509 อยู่ตรงไหนคะ 1,509 ดูไปทีละจำนวนเลยค่ะ 1,509 เจอแล้วค่ะ นักเรียนเจอหรือยังคะ เป็นพยัญชนะขอค่ะ 1,509 นำพยัญชนะขอมาเติมหน้าข้อที่4นะคะ ต่อไปข้อที่5 3,842 3,842 อยู่ตรงไหนคะดู 3,842 เจอแล้วค่ะ ตรงกับคอควาย นักเรียนมาดูข้อที่5ค่ะ ข้อที่5 โจทย์นะคะ 3,842 มาดูค่ะ ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ 3,842 อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ ตรงกับชอเชอค่ะ โอ้ผ่านไปแล้วข้อที่5ต่อไปข้อที่6 8,351 8,351 อยู่ตรงไหนคะ เรามาดูทีละจำนวน 8,351 ค่ะ ตรงกับพยัญชนะซอโซ่ค่ะ 8,351 นะคะนำซอโซ่ไปเติม หน้าข้อที่ 6 ค่ะ โอเค ผ่านไปแล้ว ต่อไปดูข้อที่ 7 นะคะจำนวนที่ให้มาก็คือ 7,546 อยู่ตรงไหนคะ 7,546 เจอแล้วค่ะ อยู่ตรงซอโซ่ชอช้างค่ะ อยู่ตรงชอช้าง 7,546 นะคะ ตรงกับพยัญชนะชอช้าง ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ 3,819 3,819 อยู่ตรงนี้นี่เองเป็นเลขไทยเลยค่ะ 3,819 ตรงกับพยัญชนะคอควายค่ะ